ชาวบ้านของอินเดียพากันแตกตื่นหลังพบตะพาบสีเหลืองเชื่อเป็นร่างอวตารมหาเทพ จากการรายงานข่าวระบุว่าตะพาบสีเหลืองอร่ามตัวนี้เป็นตะพาบสายพันธุ์ตะพาบหับอินเดียที่หาได้ยากและใกล้สูญพันธุ์แล้ว แต่โดยทั่วไปมันจะไม่ได้มีสีเหลืองสดเช่นนี้ ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านชีววิทยาให้ความเห็นว่าสาเหตุที่ตะพาบตัวนี้มีสีเหลืองน่าจะเกิดจากภาวะผิวเผือกและความผิดปกติของเม็ดสีตามร่างกายของมัน จากเดิมที่ตะพาบชนิดนี้จะมีสีในโทนเขียว ล่าสุดมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้ในรัฐเบงกอลตะวันตกของอินเดียได้ขอรับตะพาบตัวนี้นำไปดูแลในพื้นที่ที่เหมาะสมแล้ว ขณะที่ชาวบ้านในพื้นที่เชื่อว่ามันเป็นร่างอวตารของเทพเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งที่ลงมาจากสวรรค์ ทั้งนี้ตะพาบหับอินเดียมีถิ่นอาศัยในภูมิภาคเอเชียใต้ โดยเมื่อพวกมันโตเต็มวัยจะมีขนาดลำตัวยาวประมาณ เก้าถึงสิบสี่ นิ้ว ส่วนตะพาบเหลืองแบบนี้เคยถูกค้นพบที่ประเทศเนปาลเมื่อเดือนสิงหาคม และชาวบ้านในเนปาลเชื่อว่ามันเป็นร่างอวตารของพระวิษณุ ทั้งนี้ชาวบ้านในแคว้นเบงกอลตะวันตกของอินเดียพากันแตกตื่นหลังมีผู้พบตะพาบซึ่งมีสีเหลืองอร่าม ชาวบ้านในพื้นที่เชื่อว่าเป็นร่างอวตารของเทพ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากสยามนิว ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน สวัสดีครับ